สวัสดีครับ ผมธิติคลังพระครับ วันนี้ก็มีเหรียญพระนารายณ์มหาปราบ รุ่นมหาฤทธิ์สยบทุกข์ จัดสร้างปี 2564 ครับ ออกวัดปางต้นเดื่อ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนของรายการจัดสร้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 11 รายการด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อลงยากับเนื้อไม่ลงยาครับ ส่วนของวาระการปลุกเสกครับ มีทั้งหมด 9 วาระด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งพระเกจิครูบาอาจารย์ ทั้งภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคใต้นะครับ รวมๆกว่าไม่ต่ำกว่า 100 รูป 100 ท่านเลยนะครับ แล้วก็ได้เข้าพิธีใหญ่ๆ หลายพิธีอยู่นะครับ บอกเลยว่าเหรียญนี้ก็น่าสนใจ น่าเล่นหา น่าเก็บมากๆนะครับ ครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระนารายณ์เหยียบนนทกอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นปางแผงฤทธิ์ ซึ่งมีอาวุธอยู่ทั้งหมด 8 รายการด้วยกันอยู่ในเหรียญนี้นะครับ ก็คือสัก ทัน พระขัน ดอกบัว จักร ธนู ตรีศูล และสังครับ เหรียญด้านหลังเนี่ยก็จะมี 3 ทหารลิงยอดขุนศึก องค์กลางด้านบนนะครับจะเป็นหนุมานครับ ด้านซ้ายจะเป็นพาลี ด้านขวาครับจะเป็นองคต รวมอยู่ในเหรียญเหรียญเดียวเลยครับ มาดูเหรียญจริงบ้างนะครับ เหรียญจริงเนี่ยด้านหน้า อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับ จัดสร้าง 400 เหรียญนะครับ เหรียญจะมีความคมชัดมากๆนะครับ ด้านหลังก็จะมี3ทหารลิง แล้วก็พร้อมกับตอกรายการลงยานะครับ จะตอกโค้ดดวงดีนะครับ แล้วก็ตอกเลขกำกับ รายการนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ไม่ได้ลงยา จัดสร้าง 1,100 เหรียญนะครับ ครับ ด้านหลังก็จะไม่ได้ต่อโค้ดดวงดีนะครับ ก็จะต่อเป็นยัน แล้วก็ตามด้วยเลขกำกับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดง ลงยาเขียว จัดสร้าง 400 เหรียญครับ ชัดเจนมากนะครับ ความเข้มขลังบรรจุอยู่ในเหรียญนี้แล้วนะครับ จัดสร้างไม่ได้ธรรมดาเลยครับ ก็รวมๆ 9 วาระ คณาจารย์เกจิรวมๆกว่า100กว่าท่านนะครับ สุดท้ายธิติคลังพระก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ รายละเอียดการสั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปลิงก์สีน้ำเงินด้านล่างนะครับ